ตะวัน ตะวันทำอะไรอะลูก ทำอะไร มันไม่ มันไม่อยู่ให้จับแล้วจิ้งจกน่ะ มันก็หนีสิมันกลัว ไปนั่งรอเหรอ หืม สนุกไหม นั่งรอสนุกไหม สนุกไหม สนุกเหรอ จับไม่ได้สักตัวเลยใช่ไหม รอเป็นชั่วโมงแล้ว อืม ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปจับมันให้มันอยู่นั่นแหละลูก จับมันไม่ได้หรอกมันอยู่สูง น้อง ตะวัน เหตุเกิดจากจิ้งจก ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปดูมัน ไปกินข้าวไป กินข้าวอีกรอบหนึ่งไปก่อนนอนเร็ว ไม่รอแล้ว